Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับทุกคนอ่ะ Zone โฟร์ Extreme ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่างของคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเข้ามาร่วมเล่นเกมกับผมกันได้นะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้มีการอัพ patch เข้ามาใหม่นะครับทุกคนวันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับอ่ะก็ patch ใหม่วันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะก่อนจะไปดูช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า patch ใหม่มันมีอะไรกันบ้างนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ Zone โฟร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็อีเวนต์วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าก็อันดับแรกนี้ครับสองตัวนี้ที่เข้ามาใหม่วันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันโอเคครับก็เป็นตัวอักษรตามล่านะครับรับไอเทมจาก เอ็น พี ซี ตามหาตัวอักษร Z O N E แล้วก็ตัวเลขสี่นะครับก็คือโซนโฟร์นั่นเองนะทุกคนอ่ะจากการลง อาร์ เค นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราดูกันว่ามีอะไรบ้างผู้เล่นต้องเก็บสะสมอักษรนะครับโซนโฟร์จาก Arcade ที่กำหนดนี่ Park Arcade เป็นตัว Z นะครับ Hotel เป็นตัว O Harem เป็นตัว N นะครับส่วน Road เป็นตัว E ส่วน Subway เป็นเลขสี่นะครับอ๋อก็คือเก็บให้ได้เจ้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้นะครับผมเพื่อมาแลกไอเทมนั้นนะครับเดี๋ยวผมดูอันนี้อ่าแลกจากได้ที่เจ้าตัวนี้เลย เอ็น พี ซี Price Broker นะครับผมทุกคนอ๋อเนี่ยเดี๋ยวนี่นี่โหยเยอะพอสมควรนะครับไม่ใช่เล่นๆหกสิบตัว Z หกสิบ O หกสิบ N หกสิบ E หกสิบแล้วก็เลขสี่ หกสิบอ่าเฮ้อบวกกับต้องใช้เงินแลกอีกนะครับผมอีก สี่ เอ็ม สี่จุดห้า เอ็ม นะครับโอ้โหอันนี้มีเอ่อ random change คูปองนะครับผมสุ่มกล่องสุ่มอ่ะอ่าส่วนรางวัลกิจกรรมที่จะเป็นแลกเออเก็บให้ครบทุกอย่างหกสิบอันก็เอามาแลกชุดพวกสูตรมวยปั้มนะครับทุกคนเป็น unique กันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ status นี่ก็ถือว่าพอสมควรนะทุกคน พอใช้ได้อยู่นะ โอ้มี rare ด้วยนะครับ unique rare อ่ะเรามาส่วนคูปองกันครับ คูปองก็สุ่มอ๋อถ้าสุ่มเก็บให้ครบสิบอัน โซนสิบอันแล้วก็เลขสี่อีกสิบอันก็จะมาแลก ตัวคูปองเจ้าตัวนี้นะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับทุกคน แต่ว่ามันน่าจะสุ่มหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจต้องมารอดูกัน ผมว่าน่าคิดว่าน่าจะสุ่มแหละเพราะว่าเป็นสุ่มตัวของพวก ตัวแปรนะครับ ตัวแปลงร่างอะทุกคนหูเยอะอยู่นะ นี่มีตัวเข้ามาใหม่ โอ้โหสองตัวนี้ หนึ่งวันสามารถใช้ได้หนึ่งวัน อ๋อก็ประมาณนี้นะก็เอาไปแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เดี๋ยวเก็บ คือผมคิดว่ามันเก็บยากอยู่อะมันออกมัน drop ยากอยู่นะคือต้องใช้เวลาเล่นเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะ drop ได้นะทุกคนโอ้โห เยอะพอสมควรเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรา ไปดูอีเวนต์อีกอันหนึ่งครับว่าอัพอะไรเข้ามากันครับ อ่า ก็อีกอันหนึ่งเรากดเข้ามานี่ครับ เพิ่มไอเทมใหม่จากเบ็ดตกปลานะครับทุกคนเป็นบูวานนะครับผมโอ้โหตัวดูดูตัวสิตาโตโต อ่าแล้วก็จะเป็น Ghost Shark Hand แล้วก็ glove ถุงมือนะครับสีทองฉลามทองนะถุงเท้ารองเท้าเป็นลีลับ legend นะครับ ถ้าเกิดเก็บครบสามชิ้นครบก็สามารถบวก อี เอ็กซ์ เอส พี เพิ่ม หนึ่งพัน โอ้สุดยอดเยอะนะครับทุกคนไม่ใช่เล่นๆสามอัน อ่ะแล้วก็มีเพิ่ม สว่านนะครับมีเพิ่มไอเทมเข้ามาใหม่ก็จะเป็น Sand Power นะครับระดับ legend โอ้โหลิง Power Linker Hero Shield Go Power Booster แล้วก็เป็นตัวเหมือนจะเป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นหลัง status ก็พอสมควรนะครับนี่ status ของเจ้าสองตัวนี้ ก็ status ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็จะมี อี ดี Shop เข้ามาด้วยนะครับผมเป็นชุดเครื่องแต่งกายผู้หญิงนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ผมจะมาทำอะไร ก็เจ้าตัวนี้เลยทุกคนเราจะทำการเข้าไปเล่นเจ้าตัว Park X Asher กันนะครับทุกคนอ่าเราจะหาตัว Z กันนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมผมจะเล่นสักหนึ่งเกมละกันนะครับผมทุกคนไปะเราเข้าไปดูกันในเกมพร้อมๆกันเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ากันมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไปแบบแบบเร็วๆนะทุกคนเข้าไปเลย เล่นเลยครับผม แล้วเราตามหาตัว Z หรือตัว C นะครับทุกคนอ่ะ มา มากวาดเรียบไม่ตายเฉยอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นซะด้วยไม่ออกซะด้วย เขาว่า drop ยากอยู่นะทุกคน ผมว่ามันอาจจะแบบต้นๆอยู่นะมันยังออก drop ยากอยู่ ป่าล่างกวาดล่าง ทำไมไม่ตายอ่ะกวาดล่างกวาดล่างกวาดล่าง ใส่เลยแล้วกัน ได้ปะเนี่ยออกไหม ยังไม่ออกนะครับ มา มาดิ นักมวยบ็อกซิ่งมา ออกมา ออกมาเอ้ยอย่าทุ่มอย่าทุ่ม ยัดเลยแล้วกันโอ้ยตัวเดียวมาถูก มา กวาด เดียวออกไหม ไม่ออก อะไรครับเนี่ย ทำไมมันออก drop ยากจังอะ เดี๋ยวลอง ulti ดูนะทุกคน เอาใส่ไปเลย ulti ออกไหมโผล่ไหม ไม่โผล่ไม่มีตัวไหนโผล่เลยเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ยังไงออกไหม ออกแต่ตังอะ ของไม่ออกนะครับ อีลุงอีลุง อีลุงพันลงอีลุงพันลงอันตีไปเลยออกไหมไม่ออก โอ้โห เอาว่ะแบดไบเกอร์ป่ะ มาดิ มาดิ กวาดล่างเออโดนโดน ใจเย็นนุ่มไอ้นุ่มใจเย็นนุ่มโอ้โหจับทุ่มมึนแล้วไง อันแน่ ไปด้วย หักคออ๋อ เออ โอ้ย โอ้ยมึงจะเจาะล่างดิเพื่อน ลงมา ออกไหม ไม่ออกไม่รู้จะออกตอนไหนไม่ออกอีกแล้ว โอเคมา ไอ้ไม่พูดทำเพลงเราจะตีเราจะพยายามให้เขาอยู่ร่วมกันนะ นี่เนี่ยเอาได้สองตัวโอเคไป ออกไหมเฮ้ยโหน้ำยาแดงยาแดงออกมาเฉยเลยทุกคน หักคอแยะ ป่าล่างป่าล่างโอ้แล้วก็กูป่าล่างไง มาดีก็มาดีครับ มาตายไหม ไม่ตายซะด้วย ทุ่มซะหน่อย ไม่ออกอีก โอ้ออกยากจริงทุกคน อ่าตอนนี้เราถึงด่านบอสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอันตีทีเดียวเลยทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะตายหรือเปล่านะ บอสบอส อย่าเลยโอ้ยหลบเฉย เบี่ยงหลบ รู้มากอะรู้มาก รู้มาก นี่แน่ตายซะ เฮ้ยไม่ตายเฉย นี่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 ตายซะ ออกไหม ไม่ออก อ๋อ ถ้ากับว่าตัวเส้นเราไม่ได้นะครับผมทุกคนมันไม่ออกอะดิ อ่าผมไม่รู้ว่าต้องลงกี่ตานะครับผมทุกคนอ๋อได้ เอ ด้วยไง อ่า ผมได้อะไรเนี่ย อ่าฮะขยะดีๆนี่เอง ก็ ตอบยากอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ยากบางคนได้ไม่ถึง แต่ละตานี่คือผมว่าบัตรลงดันนี่ราคาน่าจะพุ่งอยู่นะถ้าเกิดว่าเขาตามหาตัวอักษรกันนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครลงแล้ว ได้ด่านอะไรกันบ้างลงแล้วได้ตัวอะไรช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมอยากรู้เหมือนกัน ว่าได้กี่ตัวลงกี่ตานะครับทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.